สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับ วันนี้มาธีมใหม่ธีม Emo ในโหมดปากัวรันนะครับ ไปเลยแล้วกันหลาน ไปทางไหนวะเนี่ย โอเค มาถูกทางด้วย ชิปร็อกแป๊บ ดูครับ ชุดใหม่ เออชุดใหม่ผมออกจะน่ารักนิดหนึ่งนะ มีความเท่และมีความตะมุตะมินะ เพราะว่ามันตัวเล็กมากเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวเล็กนี่จะมีผลต่อเอ่อปากัวรันหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันก้าวสั้นอะแต่ว่ามันก้าวถี่มากครับ ดูดิ ดูดิ คือแขนขาผมมันสั้นจน <laughs> จนไม่เห็นมือครับ เสื้อมันเลยมือครับ ตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะ อยู่กลางๆครับ อยู่กลางๆ โอ้โห ไอ้คุณผู้หญิงมันเข้าเส้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะโอเค มันเด้งออกแล้วครับ มันน่าจะบั๊กครับ โอ้โห สีนี้หลอกตามากเลยว่ะ สีเลเซอร์เนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่งนะครับ
อาอยู่เท่าไหร่วะ ไม่สามก็สี่ครับ ดูจากตอนนี้นะ สี่ครับ สี่ หรือว่าห้าวะ เห็นตัวเล็กๆข้างหน้าครับ โอเค หิมะนี่โดดได้ โดดได้ โอเค
โอ้โหคุณผู้หญิงเอื้อตาย
ก็อย่าแซงข้างหน้าละ หลานผมอยู่หน้านี่ครับ โอเค ผมอยู่ที่ห้าว่ะตอนเนี้ย โอเค ก็จะมาเป็นที่สี่ละ โอเค ที่สี่เรียบร้อยครับ เราวิ่งแบบสับไม่ไม่พักเลยนะ ดูดิ เราที่สี่เรียบร้อยครับ แล้วก็หลานผมอยู่ที่สามข้างหน้าครับ โอ้ผู้หญิงสองคนข้างหน้าไวว่ะ เบคอนผู้หญิงนี่เขาเรียกอะไร
ก็เบคอนโกล
เบคอน girl เป็น bacon girl สองคนนะ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเบคอนผู้ชายก็เรียกเบคอนธรรมดาก็ได้
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าเขานิยมเรียกเบคอนธรรมดา เบคอนเฉยๆ
โอเค วอร์มตาแรกด้วยการได้ที่สามกับสี่นะครับ เนี่ยมีการเดินกลับโชว์ด้วย เดี๋ยวตาสองครับ เราจะไม่ตกสักครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะเอาที่หนึ่งนะ ดูดิ มันซอยถี่มากเลยพอเป็นตัวเล็กอะ่ะ เป็นไงครับ เท่ไหมครับ เท่ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคนนะ จะหันหน้าไปทางไหน หันหน้าไปทางนี้ครับ โอเค มากันครับ มากันนะครับ มานะครับ มานะครับ เยอะมากครับ มานะครับ
เสียวแบบนี้มากเลย ด่านเนี้ยด่านด่าน
มานะครับ ตายไปหนึ่ง
โอ้โหผมดู
เอ้ยโอ้โหตายรีบเกิน
ข้างหลังตรงนู้น
รีบเกินครับ โอ้โห เสียเวลา
ใจใจใจเย็นๆครับใบอย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อนครับ
เสียเวลาเยอะมากเลย เสียเวลาเยอะมากเลย คือเริ่มใหม่ไกลมากเลย อุ้ย เกือบไป อย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อน แต่เผอิญว่า เรามันวัยรุ่นสินะ เราก็ต้องใจ อือหือ เกือบไป เกือบไป
วัยรุ่นใจเกเร
เกือบไปแล้วครับ
ผมเป็นวัยรุ่นใจเกเรนะ วัยรุ่นใจเกเรผมที่หนึ่ง
ที่สี่แล้ววะทุกคน เป็นอะไรกับที่สี่วะ
เป็นเกย์กันเป็นเป็นเป็นที่รักกัน
ดูดิ ที่หนึ่งไม่ไหวครับ เต็มใจเป็นแค่ได้ที่สี่ ฮึบ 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 โอเค ไปไปต่อ
อืมตายว่ะ ผมที่หนึ่งอยู่อันที่สองอันที่สอง
เฮ้ย อาร์ที่สองแล้ววะ ดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับ วันนี้เราต้องที่หนึ่งให้ได้
แต่ผมไม่ดีขึ้นเพราะว่าผมที่หนึ่ง
ก็ดีขึ้นไงจาก โอ้โห หลอกตามาก เมื่อกี้ โอ้โห ตกมาเป็นที่เท่าไหร่วะเนี่ย
หนึ่งสอง
แล้วเมื่อกี้เกือบสุดแมปแล้วอะ
อาอยู่ที่ห้า
อื้อหือ โอ้โห ตายละ ชิบหายละ
ตอนนี้อาอยู่ประมาณที่เจ็ด
รัวๆเลย ที่เจ็ดที่แปดอะตอนนี้ อื้อหือ ด่านนี้มันหลอกตามากเลยครับ
อาอยู่ที่ห้าอาอยู่ที่ห้า
เดี๋ยวดูนะข้างบนนะ แบบโคตรหลอกตา ฮูส เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ตก ตกตรงนี้พอดีว่ะ ไม่ได้ระวังครับ ไม่ได้วอร์มเลย
ที่หนึ่งที่หนึ่งเด้อที่หนึ่งเด้อ
โอเค ไป
มาล่องหนนะ อีโม อีโมอีโม
ข้างบนนี้ ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะมีเหว นะครับ เห็นไหม ถ้าเล่นบ่อยก็ดีว่ะ จำ จำแมปได้ สีแดงนี้ไม่น่ายากอะไร ถ้าจำไม่ผิด คุณผู้หญิงที่ได้ที่หนึ่งที่สองเมื่อกี้ปะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน แซงคุณผู้หญิงไม่ได้ว่ะ เบคอนเกิร์ล ฮึบ โอเค ที่สี่แล้วว่ะทุกคน เบคอนเกิร์ลสองสาม
ผมใส่หูฟังแล้วอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะ
เดี๋ยวเราต้องแก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่ครับ มาครับ หันหน้าไปทางไหนไม่รู้นะ รอบนี้ เราต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะ
เนี่ยผมหันหน้ามาละ ไป
ฮึบ
โอ้ผมผมผมเจอกระต่ายเรนโบว์อะแต่ว่ากระต่ายเรนโบว์ตายแล้ว
ฮึบ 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 โอเค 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 ตามหลานแล้วกันครับ ตอนนี้ที่สองครับผม อาหลานหนึ่งสองครับ ไป ไปกันทุกคน รอบนี้เราต้องวินดิ วินคู่ดิ ไปครับ ตัวเล็กแต่ก็สับยับนะครับ
ผมใครมามาเปลี่ยนสีเนี่ย
เห็นตัวเล็กแต่ก็สับยับนะครับผม ขาสั้นแต่ก็ซอยที่ครับ ขาสั้นแต่ก็ซอยถี่ครับโอเคมาดี มาดี รอบนี้ รอบนี้คือ มาดีมาก ฮึบโอ้โหเกือบไปขาสั้น ขาสั้นแต่ก็กระโดดถึงอยู่ นะ โดดถึงอยู่นะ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  เออ
อ่าเลเวลสิบแล้วว่ะ
อย่างไวครับคนมันโหดเล่นน้อยแต่เล่นนะ เล่นน้อยแต่เล่นนะ มาครับอึ๊บโอเคถึงอยู่ โอ้โหโดดเกือบไม่ถึงว่าขามันสั้นว่ะ <laughs> ตัวละคร
ตัวละครเกย์เกินไป
ไม่รู้มีผลหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันกระโดดสั้นๆนะ
มันไม่มีผลครับ เพราะว่า ตัวเล็กกับตัวสูงนี่ ตัวเล็กมันจะถ้าวิ่งไวๆแต่ว่ามันก็ไม่มีผล มันก็วิ่งเท่ากับตัวใหญ่ครับ ไม่อย่างนั้น Roblox เขาจะปรับให้ตัวเล็กวิ่งเร็วกว่าตัวใหญ่ทำไม
อืม ฮึบโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนหืมเกือบตก
เกือบตกเกือบตกแล้ว
ดีนะดีนะ
อาอาเกือบจะตกคนที่สามนะ
เออ
คุณ
โอ้โหแม่งแม่งมันมาได้ไงวะมันวิ่งเร็วกว่าผมได้ไงครับดูดิครับ โอ้โห
มันเซียนไงมันเซียนนะมันเซียน
มันมัน speed อะไรมาครับคุณผู้หญิงเนี่ยดูดิ แม่งโดนแซงอ้าวให้แซงหน้าเส้นเหรอเมื่อกี้มันหยุดอะไรไม่รู้ <laughs> อ่าได้ที่สองเฉย
เออจริงว่ะอ่ะอ่ะดูช่องแชทได้อ่ะมันจะขึ้นอาได้ที่สองไงวะผมได้ที่หนึ่งอาได้ที่สองหรือเปล่า
เออ ฮะฮะ
คุณผู้หญิงจารานะ จาร่า
เขาเหมือนเฮ้ยทำไมหน้าผมเป็นอย่างนี้วะ
มันมันมีคนมาเปลี่ยนสีอะเหมือนเหมือนอสูรเลย
<laughs> เดี๋ยว ทำไมหน้าผมเป็นงี้วะ
ตัวผมมันทำไมไม่เปลี่ยนวะ
เฮ้ยผมฝึกปานวาลีเยอะไปป่ะเนี่ย
คือคือคือมันมันมี ในช็อปอ่ะ ก็คือ มันจะทำให้สีทุกอันอะเปลี่ยน
โอ้โหดู ตอนนี้หน้าซีดกันหมดแมป หน้าซีดกันหมดแมปครับ
ผมผมไม่ซีดเพราะว่าผมไม่มีหัวดูดิดูดิดูผมดิ
เออ มีแต่หลานชินนะไม่เปลี่ยนนะดูดิหน้าซีดกันหมดแมปแล้วยิ่งเป็นโทมิโอกะนี่โคตรชัดอะเห็นไหมชัดกว่าตัวละครอื่นไหม <laughs> มันเหมือนมีปานวาลีอยู่ในตัวพอหน้าซีดมันก็เลยสีน้ำเงินไปใหญ่
ใช่ไม่ใช่ดูดูตาผมก็นึกว่าอสูรละ
ดูดิ ดูดิดูดิ ฟ้ากว่าและไออีกาก็เป็นตาสีฟ้านะดูดิ ไปทางไหนหลานหันหน้าไปทางไหน
หน้าหน้าหน้า
เออมาครับเนี่ยตัวหลานวิ่งเร็วกว่าอาว่ะดูดิ
เอ้ก็ผมมีบ้างไงตอนนี้ผมเวลห้าสิบเก้าแล้วนะ
โอ้ต้องโดดครับโดดโดด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดดเลย ทำไมเวลาเราตายเราเป็นหน้าลุงตู่วะ
นั่นสิ
ตอนตายอ่ะ
อ๋ออ๋อ อาไม่ได้ใส่นะคุณโทมิโอกะแต่ว่าคุณโทมิโอกะมันมันจะไปอยู่ส่วนของไอเทมเสริม นี่มันเป็นลักษณะของร่าง <laughs> มัวแต่พิมพ์เอ้ยไม่ใช่มัวแต่พูด ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่สามแล้ว เบคอนโกทำไมมันเก่งอย่างเลยวะ
เออโหดนะทำไปเล่นไปนะ
ทำเป็นเก่ง
ทำไปเกย์ไปนะ เบคอนเกิร์ลมันเก่งอะ
เบคอนโก เบคอนโกนะ ผมจะแซงเบคอนโกให้ได้ผมที่สองนะตอนนี้ โอ้เบคอนโกดูจากโปรไฟล์ข้างบนเหมือนกำลังแย่งผมอยู่เห็นอาเห็นเปล่า เหมือนผมอยู่ตรงกลางแล้วคนสองก็จะแย่งผมได้
อืม อืม โอ้ยลุงนี้ไปทางซ้ายครับไปทางซ้ายเร็วกว่า อ่าที่เท่าไหร่ไหม
ไหนเดี๋ยวผมดูให้ตอนนี้อาที
โอ้โหต่กอีกแล้วใช่ไหม
อาที่ห้าอาที่ห้า
โดดไม่ถึงครับ ทำไงให้โดดถึงแบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เอง ติดท็อปทุกครั้งแต่ว่าไม่ได้ที่หนึ่งสักทีว่ะ
โอ้โหเจอด่านอันนี้อีกละแง่งน้ำแข็งอีกละ ผมเกลียดด่านนี้มากหวาดเสียวเหลือเกิน ต้องซื้อลาวกาวิตี้ครับ แต่ผมวิ่งไปด้วยซื้อไปด้วยอะไร
อ่ะเรามากับเบคอนเกอร์แล้วกัน
รู้สึกว่าจะมีคนไทยอยู่ในเซิร์ฟนะ
อ้าว แซงเบคอนเกอร์ไปละ
โอ้เกือบเกือบตายเกือบเกือบตาย
เกือบกระโดดเลย
อ่ะอย่างนี้ก็หวานหมูเลยดิครับที่หนึ่งครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ เข้าเส้นชัยก่อนแต่ว่าเส้นชัยที่แท้จริงมันอยู่ที่ประตูบานนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แสดงว่าผมที่หนึ่งครับ อืมอาตัวเล็กยิ่งกระโดดเตี้ยนะ
เออ ไหวไหมวะตรงเนี้ย ฮะ <laughs> นี่มันโดดยังไงวะ ตัวเล็กไม่ดีเลยวะแมปเนี้ยผมผมว่านะ ไม่รู้ดิเดี๋ยวลองอีกรอบครับ แบบ ดูดิมันรู้สึกว่า เนี่ยโอ้โหมันเกือบไม่พ้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องหาเหลี่ยมมันหาเหลี่ยมที่มันสูงที่สุด คือตรงนี้ครับอ่าได้อยู่ได้อยู่ โอเคโดนเบคอนเกิดแซง ทันอยู่ทันเวลาอยู่
ของผมผมกระโดดตรงนี้อ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นเลย
อ่ะเนี่ยผมผมมากระโดดใกล้ๆสุด
ไปแล้วครับ
ไปละไปไปไป
ไปแล้วครับรอบนี้เราต้องที่หนึ่งครับ เราต้องที่หนึ่ง ที่หนึ่งเท่านั้น ถั่วต้องมา ถั่วต้องมา
ปล่อย
เบคอนเกอร์ตามมาติดติดตามมาติดติด
เบคอนเกิร์ล
ตามมาติดติดตามมาติดติดกระโดดเร็วขึ้นหรือเปล่าวะไม่เกี่ยวครับผมก็เท่ากันอะ ฮึบอ่ามันตกครับมันตกครับ มันตกครับแล้วก็เราก็ตกครับ
<laughs>
รีบไปหน่อย
ตอนนี้อาผม
รีบไปหน่อยครับ
หน้าจริงจังแล้วครับ
รีบไปหน่อย
อาต้องเริ่มจริงจังแล้วนะ
จริงจังดิจริงจังทุกตาแหละ
ชินจังนะ ชินจัง
จริงจังแต่ไม่จริงโจ้นะน้อง
จริงจังแต่ไม่จริงโต
พี่จริงจังแต่ไม่จริงโจ้นะ โอ้ทำไมมันได้ที่หนึ่งยากเย็นแต่ว่าแมปเนี่ยฮะ
จริงจังแต่ไม่จริงแก้
แมปเนี้ย เซิร์ฟมีคนเล่นเก่งเยอะจังเลยฮะฮะ ที่สามอ่ะ ภาวนาให้เบคอนเกอร์ตาย ผมจะได้ที่สองครับ
มีคนซื้อสปีดว่ะ
เบคอนเกอร์มันเล่นเก่งเลยนะอ้าวตายครับ เราที่สองละตอนเนี้ย
อ่ะไอไอไอตรงที่มีหนามตรงนั้นเราสามารถโดนได้นะ หนามตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่มันโดนได้
อ๋อโอเค
ผมเคยโดนแล้วมันโดนได้ อันนี้ผมไม่ได้หลอกนะผมพูดจริงอ่ะ น่าจะบั๊กนะ แอดมินเขาน่าจะยังไม่แก้ หรือไม่ก็ จากกิบเบอรี่ทอยเลท อีโมอีโม
มาครับ ที่สองวะที่สองสองรอบ ที่สองสองรอบเดี๋ยวเต้นโซก่อน กดอะไรนะ
อ่ะรู้เปล่าว่าผมชนะในแมปนี้มาแปดร้อยสามสิบสี่ครั้ง
ทับ e dance ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ ทับ ทับ e d a n c e ใช่ไหม dance อ่าฮะเต้นโซ
ใช่ โอ้
เต้นโซครับ โซเก โทมิโอกะเสียหมดภาพพจน์ที่สะสมมา มีใครพิมพ์อะไรไหมไม่มีอะ ไม่มีใครคุยอะไรกันเลยวะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ
ปกติก็ไม่มีใครคุยกันนะในแบบเนี้ย แบบในแมปนี้มันเงียบมากผมก็เลยเข้ามาเล่นบ่อยๆ
เออ เงียบเหงา เหงาเงียบเงียบเหงา
แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมเข้าแมปเบสบอลแล้วก็
เหงาเงียบ เงียบเหงา เหงาเงียบ
เจอคนอันนี้นะคนด่ากันนะครับ
เงียบเหงา เงียบเหงา โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบไม่ผ่าน
เนี่ยเนี่ยคนไทยเห็นเอาอะที่อยู่หลังอาคนไทย
ชื่ออะไร ด็อกเนี่ยเหรอ หมาเนี่ยเหรอ
ใช่เอเอผมขาวเนี่ย
รู้ได้ไงว่าคนไทย
เพราะว่าเขาใส่เสื้อคนดังนะครับ คนดังเขาผลิตเสื้อมาเยอะนะหลายช่องเลย อันนี้ช่องนี้ผมไม่รู้จักนะแต่คนไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราฝากช่องได้ไหม
นะ
เราฝากช่องได้ไหมคนไทยนะ
โอเคครับถ้าเราจะดังเราต้องผลิตเสื้อมา
น้ำโด่งครับสองอาล้าน สองอาล้าน สองอาล้าน เบคอนเกิดรอบนี้เล่นไม่ค่อยเก่งเอ้ยโหตก ชิบหายเอ้ยตกเยอะ
โอ้เพลงมีใหม่ละ
เกือบตกเกือบโดดไม่พ้นนะ ฮึบโอเค ด่านนี้แล้ววะ ด่านนี้ต้องระวังมันหลอกตานะ
ด่านนี้ไม่หลอกนะ ด่านด่านนี้มันพื้นสีดำไหมอ่ะด่านที่หลอกตามันเป็นพื้นสีชมพูนะอ่ะ
อะไร
อาจำ
โอเคจำได้แค่ปลายเนินนี่มันมีมันมีหลุมก็พอ
ต้องกระโดดต้องกระโดด
เออ
แค่นี้
ที่สองอีกแล้ววะ เมื่อไหร่จะได้ที่หนึ่งวะเนี่ย ฮะหลานเมื่อไหร่อาจจะได้ที่หนึ่งเนี่ย
ฮะ ฮะ ผมไม่รู้นะ ผมใช้บอทเล่น
ดูดิ ตัวผมครึ่งเดียวของหลานผมครับดูดิ อีกรอบหนึ่งครับถ้าผมยังไม่ได้ที่หนึ่งเราจะย้ายแมปไปเจลเบรกนะครับ
โอเค งั้นผมอ่อนให้นะรอบเนี้ย ผมจะยอมอยู่ที่สอง
อ้าวทำไม
ก็เพราะว่าจะได้ไปเจลเบรกไง
โอเค ไปทางไหนนะต้องหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหม
นี่นี่หันหน้าไปทาง
ต้องอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ไป
ไป ไป
รอรอเราห่างๆกันก่อนรอคนแล้วมันมีเบคอนมันบั๊กว่ะมันไปอยู่ตรงนู้นเลยอาจจะมัน เราต้องแซงเบคอนให้ได้ก่อน
ปึ๊บเกาะครับโอ้โหตัวอื่น
อ่ะอย่าตายเยอะแล้วกัน
ตัวอื่นก็พิ้วเหมือนกันวะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับคุณก็พิ้วเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมือนคุณจะตกไปแล้วนะครับอุ้ยไม่ตกว่ะโอ้โห แต่หลานผมพิ้วครับ ดูดิตัวละครหลานผมวิ่งเร็วกว่าดูดิ ดูดิ แซงเฉยเลยครับก็โดดเท่ากันแซงเฉยเลยครับ โอ้โหเกือบโอ้โหด่านนี้โดดทีวะ ดูดิ วิ่งไปจุดๆเลยครับ วิ่งไม่จุดๆเลยครับ โอ้โห แล้วบีหลังผมมาโคตรเยอะ จะได้ไหมเนี่ย
อ่าลองหันกล้องไปดูข้างหลังเลยผมอยากดู
เนี่ยดูดิ มาอยู่ มาอยู่ เนี่ย เนี่ย ดูดิ บี้มาครับ คือตายนี่คือน่าจะล่วงไปที่ห้าเลยอะ ผม ผมว่านะ ห้ามตายเลย
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่หนึ่งที่สองว่ะ เดี๋ยวเราต้องออกห่างจากคุณผู้หญิงก่อน
ตามหลังผมมาติดเลย กินกันไม่ลงจริงตานี้ อุ้ย โอ้โห เกือบไปสีชมพู สีชมพูนี่หลอกตาเองนะ
เร็ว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 
มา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 
ไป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 
ไอ้ตรงนี้หลอกตาปะ
หลอกหลอก
เออโห ดูดิ โห สีโคตรหลอกตา
ผมจะวิ่งแซงได้ค่ะ
เออ วิ่งไปยังวะ ฮึบ โอ้โห ออกขวาไว้ครับ ออกขวาไว้ ตรงนี้โดดพ้นหรือเปล่า โอเค ขาสั้นแต่ก็โดดพ้นอยู่
เร็ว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 คุณผู้หญิงจะมาละ
โอเค ไป ที่หนึ่งเฉยว่ะ
ไว
โอ้โห เนี่ยครับ ร้านผมเอาที่หนึ่งให้นะครับ เราจะได้ย้ายไปเล่นเจลเบรกนะครับ ยาฮู คุณผู้หญิงนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะเจ๊ บ๊ายบาย